ตายนี่แม่เปล่ง จนพ่อสาโรชนะ3 ขวบเลยนะ ยังอุ้มเข้าสะเอวอยู่อีกเลยจ๊ะ <laughs> ตายตายตายแล้วระวังเด็กขาถ่างนะ <laughs> นี่ถามจริง ไปไหนๆก็ต้องอุ้มกระเตงสองเท้าไม่ยอมให้แตะดินแบบนี้น่ะ พ่อสาโรชยังคงเดินไม่ได้ใช่หรือเปล่าจ๊ะ
ใช่จ้ะพี่วันดี สาโรชยังเดินไม่เป็น ต้องคอยเอาขนมล่อให้เตาะแตะหัดเดินจ้ะ
อุ้ยด้านปลาแทงหวยไงไม่ถูกอย่างนี้นะ แม่เปล่งกับพ่อขุนปทุมน่ะนะคงจะเห่อละสิว่าพ่อสาโรชแต่เป็นลูกคนโตถึงได้คอยประคบประหงมกันซะมากมายอย่างนี้ พะเนาพะนอเกินเหตุระวังนะเด็กอ่อนแอปวกเปียกทำอะไรไม่เป็นช่วยตัวเองไม่ได้นะจะบอกให้ไอ้แบบมือห่างตีนห่างไง
อ๋อ ต้องทิ้งให้นอนกลางดินแม่ไม่เคยอุ้มพอเด็กร้องก็เอาแต่ตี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  แถมวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็มีกระทืบ อย่างนี้น่ะเจ้าแช่มลูกแม่วันดีรอละสิใช่ไหมเด็กถึงได้แข็งแกร่งใช่ไหมจ๊ะ
อุ้ย